สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกเป็นประจำทุกวันกับช่องการยกจิตใจยกจิตวิญญาณของเรานะครับไม่ได้ใช้แม่แรงยกแต่เราใช้ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามายกจิตใจของเราธรรมะแบบพื้นๆเบสิกง่ายๆอย่างเช่น ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ตามสถานภาพที่เราครองกันอยู่ อย่างพวกเรานะครับเพศครองเรือนก็ศีล 5 บางโอกาสก็ศีล 8 ตามกำลังใจและโอกาสที่เราจะปฏิบัติได้แต่ถ้าหากว่าร่างกายเรา เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ค่อยแข็งแรงก็ศีล 5 นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับศีล 5 นี่ก็สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้เราไปดูกันที่อารมณ์การลด กิเลส และห่างจากกิเลสมากหรือน้อยแต่ถ้ายังกอดรัดกิเลสแบบหยาบๆอยู่มากอันนี้ พระนิพพานยังห่าง เราต้องไปเป็นสัมภเวสีก่อน ต้องรอไปเกิดภพใหม่ๆอีกนานแล้วระหว่างรอภพนี่ที่เขาเรียกรู้จักกันในนามสัมภเวสีนี่มีความทุกข์มาก บุญที่ใครอุทิศให้ก็ยังไม่ได้รับนะครับอันนี้ท่านพญายมบอกหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเขายังรับไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมอย่างเช่นคนที่ ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยตายก่อนอายุไขอันนี้น่าสงสารเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ทำอะไรเนี่ยให้เรามีสติ ถึงแม้ ในช่วงอารมณ์นั้นเราอาจจะกลุ้มและเครียดหาทางออกไม่ได้ให้เราหยุดคิดหยุดทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีให้อยู่นิ่งๆหรือไปหา พรรคพวก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับไปปรึกษาหารือหรือว่าไป ปรับทุกข์ ยังดีกว่าแล้วอารมณ์ช่วงนั้นมันก็จะผ่านหายไปด้วยความเป็นห่วงครับก็วันนี้มาทำคลิปช้าไปนิดนึงไปทำเหตุ204มา ใกล้เคียงก็เลย อยากจะเตือนให้เพื่อนๆพี่น้องระมัดระวังเรื่องฟืนไฟนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันแห้งแล้งไฟที่มันเกิดไหม้ขึ้นมาได้เนี่ยก็เนื่องจาก3องค์ประกอบใหญ่ๆเลยก็คือ ประกายไฟ เชื้อไฟ ออกซิเจน ถ้ามันไม่มีออกซิเจนไฟมันก็ไม่ติด ถ้าไม่มีเชื้อไฟ มีแต่ประกายไฟมันก็ไม่ลุก ถ้าไม่มีประกายไฟต่อให้มีเชื้อไฟต่อให้มีออกซิเจนมันก็ไม่ติดองค์ประกอบหลัก3อย่างที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับจุดเทียนจุดธูปโดยเฉพาะ ช่วงเทศกาลหรือไม่เทศกาลก็แล้วแต่ต้องเฝ้าอยู่จนกว่าจะหมด โดยเฉพาะบ้านไหนก็แล้วแต่ที่มีผู้ป่วยคนชราผู้ป่วยติดเตียงหรือมีสัตว์เลี้ยงไว้เนี่ย เรื่องฟืนเรื่องไฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันอันตราย นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผม เข้าไปทำเหตุเพลิงไหม้ที่ต่างๆเนี่ยผมจะเป็นห่วงมากก็คือคนชราคนป่วยติดเตียงหรือสัตว์เลี้ยง3อย่างเนี่ยผมห่วงมากไอ้ทรัพย์สินสมบัติผมไม่ได้ห่วงอะไรของเขาหรอกแต่ผมห่วงสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดถึงแม้จะเป็นสัตว์เลี้ยงผมก็ห่วงผมจะพุ่งไปดูในห้องนะฮะ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยผมจะพุ่งเข้าไปในห้อง เพื่อที่จะไปดู ผู้ป่วยหรือผู้ที่อยู่ภายในนั้นหรือสัตว์เลี้ยงจะต้องช่วยออกมาก่อนอย่างน้อยเราต้องเอาชีวิตเขาออกมาก่อนนะครับทุกครั้งที่ ไปเผชิญเหตุต่างๆ เกี่ยวกับ เหตุเพลิงไหม้หรือเหตุ พิบัติต่างๆก็ด้วยหัวใจที่เรามีความรักเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้เขาเป็นสิ่งมีชีวิตมีหัวจิตหัวใจเหมือนเรา มีความรู้สึกร้อนหนาวหิวเหมือนพวกเราครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กรุณา Subscribe เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ก็มีกำลังใจครับที่จะทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆตามโอกาสที่ผมพึงจะทำได้ ก็ถ้าหากหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะออกมาบอกกับ พี่น้องพวกเราทุกคนนะครับว่าไอ้พวกนี้นี่มันใช้ได้มัน มีความเข้าใจในหลักธรรมะบ้างหลวงพ่อก็คงจะชื่นใจนะครับเหตุที่เรามาพบกันช่องนี้ก็ไม่ใช่ เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับก็คงจะเป็น ทายาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำมา เหมือนกัน นะตามโอกาสที่เรามาพบกัน โคจรมาเจอกัน ต่างวาระ ต่างสถานที่แต่เรามาพบเจอกันที่ช่องนี้ ถือว่า เป็นบุญวาสนา เป็นความโชคดีของผมนะที่ได้มีโอกาสนำสิ่งที่ ตรงไปตามความจริงที่พระพุทธเจ้าบอกที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาถ่ายทอด มาแชร์แบ่งปันขยายความให้มีความเข้าใจง่ายขึ้นเรื่องยากๆเรานำมาขยายความให้เกิดความเข้าใจแบบง่ายๆสำคัญเลยคือต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่อันนี้ผมไม่ได้ไปกล่าวถึงใครหรือว่าใครนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วธรรมะเนี่ยทุกคนเป็นคนดีหมด มีจิตใจ ใฝ่ธรรมะแต่ความเข้าใจผิดเนี่ยมันทำให้เสียเวลาหรือความเข้าใจผิดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง กลายเป็นบาปกลายเป็นโทษ ก็มี อันนี้ผมกล้ายืนยันนะครับ เพราะความเข้าใจผิด เราต้องมีความเข้าใจในหลักธรรมะ เข้าใจให้มันถูกต้องตรงไปตามความจริงที่พระพุทธเจ้าต้องการ ธรรมะไม่มีอะไรยากเลยธรรมะนี่ง่ายมากๆมันเป็นธรรมชาติเพียงแต่ เราอาจจะยังไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีกุญแจแต่ละดอกมาไข แต่ละคนจะเข้าใจกันได้ก็ต่อเมื่อต้องเคยมีบุญสัมพันธ์เคยติดตามกันมาในอดีตชาติหากไม่เคยติดตามกันมาต่อให้พูดดีแค่ไหนเก่งแค่ไหน ช่องดังแค่ไหนเราก็ไม่ชอบแล้วเราก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องอันนี้ผมกล้าพูดนะฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันมีตัวเชื่อมโยงเป็นพลังงานเชื่อมโยงสายใยที่เกี่ยวข้องกัน ครับ ผมเองก็ เจอหลายครูบาอาจารย์ แต่ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์อื่นๆนั้นผมก็มักจะขอวิชาท่านด้านอื่นแต่ในด้านการปฏิบัติจิตผมก็ ตรงกันฮะผมมาพิจารณาตรงกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำทั้งนั้นวิธีการปฏิบัติ เหมือนกันหมดครับเพียงแต่แตกต่างวิธีแตกต่างจริต พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรมากที่มากนั้นก็คือหลากหลายจริตที่พระพุทธเจ้า ถึงได้ทำมาเยอะอธิบายมาเยอะ นะฮะเพื่อให้ทุกคนหลากหลาย นิสัยใจคอ ได้มีความเข้าใจ บางทีธรรมะข้อเดียวเนี่ย ข้อเดียวกัน แต่หลายอาจารย์หลายครูบาอาจารย์ก็พูดที่แตกต่างกันไปเลยเพราะว่ามันต่างจริตต่างคนต่างจริตและต่าง กรรมต่างวาระมีความเข้าใจที่แตกต่างกัน มีความเข้าใจที่ไม่เสมอกัน นะก็หลักการง่ายๆเลยก็คือเรา พยายามที่จะทำความเข้าใจก่อนพระพุทธเจ้าต้องการให้เราไปไหน พระพุทธเจ้าต้องการให้เรามีความสุขสุขตั้งแต่ปัจจุบัน และสุขถึงภพหน้าพระพุทธองค์ไม่ต้องการให้เราไปอบายภูมิ พระพุทธองค์ต้องการให้เราเข้าสู่พระนิพพานคือดินแดนสูงสุดก่อนจะเข้าสู่พระนิพพานเราต้องทำจิตของเราให้มีความสุขในวันนี้ก่อนในปัจจุบันความสุขในปัจจุบัน และวิธีการที่ปฏิบัติให้เกิดความสุข สุขในปัจจุบันสุขในภพหน้าเพราะเรื่องภพภูมินั้นมีจริง ใครบอกว่าไม่มีก็เรื่องของใคร นะครับเราไม่เข้าไปยุ่งแต่เรา เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงไว้กล่าวไว้หมด ในไตรภูมิไม่ว่าจะเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์โลก เทวโลกพรหมโลกและดินแดนพระนิพพาน ใครบอกไม่มีก็คือเป็นการแย้งคำสอนของพระพุทธเจ้า และการแย้งคำสอนนี่ก็มี อเวจีเป็นที่ไป เหมือนกับเทวทัต นะครับนั่นท่านเขาเหล่านั้นเป็นสาวกเทวทัต ชอบแย้งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำ ปัญญาที่ตนมีอยู่บนโลกเป็นปัญญาที่ดีแต่ไปใช้เข้าใจในทางที่ผิดนั่นถือว่า มันก็เป็นบาปแล้วจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เขาเรียกว่าด้วย มีปัญญาแต่ใช้ปัญญาไปในทางมิจฉาทิฏฐิ ทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องนี้ผม มีความเชื่อมั่นว่าหลายท่านเป็นสัมมาทิฏฐิผมเชื่ออย่างนี้จริงๆเป็นสัมมาทิฏฐิและมีความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติไปตามแนวที่พระพุทธเจ้าสอนตามแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอน และหลักการปฏิบัตินั้นง่ายแสนง่ายไม่มีอะไรยากเลยแต่ที่ผมพูดมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆเรามีหลายระดับ ที่มีความเข้าใจในธรรมะ มี หลากหลาย อำนาจแห่งกรรมที่มาเกิดในชาตินี้ภพนี้แต่ผมก็จะพูดจะทำในสิ่งที่ผมมีอยู่ นะฮะหากท่านใดมีความสงสัยหรืออยากทราบอะไร ให้คอมเมนต์สอบถามเข้ามาแล้วผมจะ ตอบอย่างหมดเปลือกไม่มีการกัก ตอบให้มันตรงไปตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าต้องการตอบ ในแนวแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะผมถนัด และเข้าใจง่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติธรรมะสูงมาก ที่ผมใช้คำว่าเชี่ยวชาญเนี่ยหลวงพ่อไม่ใช่แค่ชำนาญนะครับ มีความเชี่ยวชาญสูง พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งหลวงพ่อก็เล่าให้ลูกๆฟัง ว่าสัมภเกสีในปัจจุบันนี้ผู้ที่ได้กรรมฐานทั้ง40ทัศเลยเนี่ย ก็มีหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำ มีเธอนะลูก ท่านใช้ศัพท์แบบนี้ ประโยคเพียงเท่านี้ผมก็เข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ถามว่าท่านอื่นๆ ท่านก็มีความเข้าใจในการปฏิบัติสู่มรรคผลนิพพานเหมือนกัน นะครับแต่กรรมฐานทั้ง40เนี่ยที่ได้จริงๆได้ทั้ง40ในฌานที่4เนี่ย มีไม่กี่ท่านครับ และจึงมีความเข้าใจสูงและมีความเชี่ยวชาญที่จะนำแนววิธีปฏิบัติต่างๆในแนวเส้นทางลัด นี่ไม่ใช่ลัดแบบชุยๆลัดนี่คือเข้าใจง่ายนำเรื่องที่พวกเราเห็นว่ามันยากมากเกินวิสัยที่พวกเราจะเข้าใจจะทำได้หลวงพ่อนำมาขยายความ ให้เราเข้าใจให้เราปฏิบัติได้แบบง่ายๆ แต่ที่ผมพูดว่าทำไมปฏิบัติได้แบบง่ายๆเพราะผมทดลองครับผมทำมา พอทำมาอย่างหนึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่ผมสงสัย ผมเข้าใจเลยว่าหลวงพ่อ ท่านทรงภูมิปัญญาธรรมสูงมากมีความเชี่ยวชาญมากพอผมพูดถึงหลวงพ่อผมก็มีความปิตินะครับน้ำตามจะไหลทุกครั้ง ตอนที่ผมฝันนะครับตอนผมฝันใช้คำว่าฝันแล้วกันฝันเห็นพระพุทธเจ้ามา ผมเข้าไปกราบพระบาทท่าน ตอนนั้นก็ปิติตีขึ้นมาทันทีน้ำตาหูน้ำหูน้ำตาไหลก็ร้องไห้นั่นแหละครับก็สะอึกสะอื้นก็ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับเป็นอย่างนี้ทุกคนถ้าหากว่าเจอในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่ เป็นที่สุดแล้วอะ ที่สุดทุกดวงจิตดวงวิญญาณแล้ว ครับคลิปนี้เราก็คุยกันแค่ ทั่วๆไปในการที่จะฝึกธรรมะในการที่มาพบมาเจอกันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดอยู่กับอำนาจแห่งการกระทำที่เราทำไว้ในอดีตทั้งหมดที่เรามาพบเจอกันปัจจุบันในช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผมขออนุโมทนาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน นะก็ผมก็ทำตามที่หลวงพ่อสั่งไว้ ให้พา ญาติๆพวกเราทุกคนกลับบ้าน ก็คือดินแดนพระนิพพาน ตอนนี้ผมก็กำลังปฏิบัติเพื่อจะกลับบ้านเหมือนกันเพียงแต่ผมเดินทาง บางเส้นทางที่ผมเข้าใจเส้นทางเดินไม่หลงทางแล้วก็มานำ พี่เพื่อนน้องๆที่รักทุกคนครับ ก็ คือจะทำได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับอำนาจแห่งบุญวาสนา สำหรับคลิปนี้ เราคุยกันเพียงเท่านี้แล้วคลิปหน้าจะคุยอะไรค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านใดที่มีอุปสรรคขัดขวางในการดำเนินชีวิตอยู่ขอให้อุปสรรคนั้นจงสลายตัวและพินาศสิ้น ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจงผ่อนคลายบรรเทาและหายได้ในที่สุด ท่านใดที่ปรารถนาสิ่งใดที่เป็น สัมมาทิฏฐิ ขอทุกท่านจงมีความสำเร็จด้วยอำนาจแห่ง ฉัพพรรณรังสีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและคุณครูบาอาจารย์จงเปิดโลกเปิดทางเปิดชีวิตให้กับทุกท่านพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตให้ทุกคนที่ชมอยู่สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ สวัสดีครับ